สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามแลงๆหลังจากขึ้นเกี่ยวข้าวยามแลงเนาะ ข้าวก็ยังประมาณ สามสี่ไห่นี่แหละพี่น้องหรือว่าสามสี่กระป๋อกน้อยนี่แหละเนาะ ทางปูนพู ก็เกี่ยวอีกมื้ออื่นก็น่าจะแล้วคะแนนพ้นบ่ตกเนาะ มื้อนี้ก็ บ่กล้าเกี่ยวลายไปได้บ้างเนี่ยพี่น้อง คึมๆมื้อนี้บ่ค่อยมีแดดเนาะ ทำเกี่ยวอีกมื้ออื่นถ้าเกิดว่าพ้นบ่ตกทั้งผู้ก็ แล้วเนาะ แล้วแล้วก็สิเหลือแต่ข้าวงันบัดนี้พี่น้องข้าวงันเขียวๆอยู่ลุ่มข้าวงันมันกำลังเริ่มออกพวงแหละเนาะ ข้าวดอก็ เกี่ยวอีกมื้อหนึ่ง หรือสองมื้อนี่แหละถึงคนถึงหยังก็น่าจะแล้วเนาะ งัวก็ เพิ่นก็ออกมาหากินหญ้าแถวไร่นาบ่อนที่เฮาเก็บข้าวขึ้นไปเบิดแหละเนาะ เพิ่นก็ไข่แหน่จักหน่อยก็มีพื้นที่เพิ่มให้มันแหน่เนาะ แต่ก็คำเอาออกเบิดอาหารแห้งดีพี่น้องก็สิปล่อย หามันกินแถวนี้ตามใจมันระวังแต่ยันแต่มันลงไปกินข้าวงันอยู่พุ่นเนาะ กะส่วนที่เป็นโน้นก็สิใส่ข้าวดอเนาะพี่น้องเพราะว่าคำสิใส่ข้าวงันแถวโน้นมันกะ มันน้ำปะอะไรก็มันก็สิบ่เป็นเรื่องเนาะเพราะว่าข้าวงันมันก็มักบ่มีน้ำแน่จังเส้นแถวทางลุ่มพู้นนะเพราะมีพี่น้องเพิ่นว่าคือบ่ใส่ข้าวงันข้าวงันก็ใส่อยู่พี่น้อง อยู่พุ่นหั่นแหละแต่ว่าบ่ได้งันปานใดเนาะ ข้าว มันก็สีแบบตามลังข้าวดอนะส่วนข้าวดอนี่ก็ เพิ่นว่าคือสุกไว้แท้อันนี้มันสิใช้เวลาสามเดือนเนาะพี่น้องนับตั้งแต่ตอนตกกล้าเนาะใช้เวลาสามเดือนก็สิสุกข้าวดอที่เฮาเกี่ยวเพิ่นส่วนอันนั้นน่ะ ลื่นกันบ่เท่าใดพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ถึงกับงันแฮงถ้างันแฮงอีหลีนี่ งันกว่าหั่นก็มีพี่น้องแต่อันนี้แบบว่าระดับกลางนะ ว่าหน้าเฮาก็มันบ่แม่นหน้าทุ่งหน้าทามปานใดก็เลยใส่แบบข้าวกลางกับข้าวดอแหละเนาะ งัวเพิ่นก็หากิน พอหญ้าในคันนาหกหกเนาะ มีพี่น้องเพิ่นว่าคือบ่ใส่เครื่องตัดหญ้าตัด ข้าว บ่ได้ตัดดอกพี่น้องเอ้ย ทุกคนในครอบครัวก็ว่าเกี่ยวเอามันจังง่ายกว่าเกี่ยวเต็มกำเต็มกำแล้วก็วางวางแล้วเนาะ ขับสิตัดผัดหญ้าลายผัดข้าวมันผัด เข้าหน้าโคกหน้าโน้นนะพี่น้องเอ้ยมันบ่เสมอกันเนาะ มันแบบว่าโต๊ะต่ำโต๊ะสูงนะหญ้าก็ลายเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากนี่ก็เลยเกี่ยวอันนี้ไข่แน่เกี่ยวอันนี้แหละ ว่าคนก็หลายคนอยู่มันก็บ่ยากไปตามฮุบตามเก็บอีกนะพี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นก็ยืนยามงัวได้ค่ะเพราะว่าทางหลังเพิ่นก็ สิเป็นข้าวโต๊ะที่ยังบ่ได้เกี่ยวเลยเนาะ เพิ่นว่าถ้าเกิดเกี่ยวข้าวโต๊ะสีสุกแล้วนี่ก็ สีให้เข้ามาปั่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ต้องปั่นไปก่อนส่วนข้าวงั้นก็จังปั่นอีกรอบสามนะปีนี้เนาะก็ พูดแหละพี่น้องรอรุ่นไปเรื่อยๆว่า บัดปั่นถึงเข้างานเขายังแล้วเบิดทงนะแล้วเบิดทงแล้วสมบูรณ์แบบนะว่าสิได้จักกระสอบเพราะว่าปีนี้ก็สิมีให้หน้าดำเพิ่มแล้วก็มีหน้ายอดเนี่ยเนาะแล้วก็หน้าดำเพิ่มขึ้นมาแหน่จักเล็กจักหน่อยก็น่าจะ น่าจะเพิ่มขึ้นเล็กหน่อยกว่าปีที่แล้วเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆหลังขึ้นจะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซุมข่อยก็สิพากันเข้าบ้านเลยพี่น้องเอ้ย งัวมันก็ไข่แน่ แต่เก่ายังว่าให้มันกินแต่แถวนี้บัดนี้ก็ สามารถลงไปแถวนี้ได้เพราะว่าเกี่ยวข้าวคนข้าวออกเบิดเลยเนาะ เพิ่นสิพากันเลาะไปพูดเลยได้อฮะ งัว อันนี้เพิ่นยังบ่ได้ออกมาเบิดเนาะไอ้โตเพิ่นหลักออกมาจาก ในหัว ดุกดุยเข้าบ้านบ่ดุกดุยมื้อนี้เมื่อคืนนี้ดุกดุยกับดีๆบ่ยอมเมือ นอนนา พูนอยู่ในหัวกะ แม่เพิ่น ตัวหน้าอัด ไว้บ่ให้มันออกมาเนาะ เว้นนี่ก็เลี้ยงแถวนอกแหละพี่น้องแต่ว่าตอนบ่ายๆก็เอาเข้าไปพุ่น ซุ้มนี่ก็เข้าแต่ว่าเขาก็ออกมาตัวนี้มันลูมออกมาเองมัน ตัวหน้าเพิ่นอัดไว้เพราะว่าเพิ่นนั่น สิผูกอยู่ใน ตัวนั้นเพิ่นก็เลยอัดไว้เนาะบ่ให้มันออกมาส่วนต้นนี้เพิ่นว่า ลายมือแล้วมันแห้งแล้วเพิ่นก็เลย สิผูกอยู่นอกซุ้มนี่ผูกอยู่คอกมันเองเพราะมันแห้งแล้วเนาะ สามโตเพิ่นสิปล่อยกินหญ้ามีแต่ลวดหันลวดนี่ เทิกขาวเทิกดำแล้วก็สาว ตัวแม่ตัวนั้นเนาะ น่ะน่ะ สิไปใช้เบิ่งเบิ่ง หญ้าบ่ได้อึดก็บ่อยากเล็มแม่เพิ่นว่า บัดงัวคนอื่นน่ะนะปล่อยแห่นแห่นไล่อ้อยเก่านี่พี่น้องนอกหัว แห่นอยู่เบิดปีเบิดชาติเบิดมือเบิดเว้นก็แห่นอยู่เนาะ มันก็เล็มหญ้าฮะ บัดงัวเฮาผัด หญ้าบ่อึดก็ จักเป็นหยังบ่มักเล็มสงสัยเฮ็ดหญ้าลายแฮ่งบ่เล็มบ่จัก นี่เบิ่งแน่หญ้าในคันนานี่ นี่พี่น้องเพิ่นว่าคันนาคือหกแต่คือบ่ตัดตัดก็บ่วาดบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย มันลายก็ดอเนาะมันคันนาก็บ่แม่นน้อยๆเลยปะไว้จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย บัดฮอดยามเดือนห้าเดือนหกใกล้สิลงนาก็หาเสียเอาแต่หญ้าน้ำเนาะ หญ้าอันนี้ก็หก เบิ่งแน่นี่ มันไล่งัวขึ้นไปก่อน มันสิลงเขา ไปแม่บักอันนี้ ตีปุปุยังบ่ไปบักตัวนี้ ห่านห่านหยอกกันแล้วอ้าวอ้าวหยอกกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้กันได้ลีเด้อ หันน่ะฮะเดฮะเด เดี๋ยวก็ให้กันได้ลีน่ะ เคยมาแล้ว หยอกกันไปหยอกกันมาคบกันได้ลีบัดนี้ ไปลูกไปมือใหม่จังมาเล็มไว้ ไปไปมือใหม่จังมาเล็มยับขึ้นไป หญ้าคันอื่นกับบ่ได้อึด นี่เด็กเข่า มือเวทนี่ก็เกี่ยวทั้งผู้เนาะผู้ทั้งสน เข่าก็ยังเรืออยู่ประมาณสามสี่ไห่นี่แหละเข่าสุก เฮ้ยเฮ้ย อย่าลัดหน้ามันเด้อ โล่ให้ไปลัดหน้ามัน บักเทิกดำเบิ่งนะ มึงไม่จังเล็บนี่หญ้านี่มันหมักกินงัว หญ้าคล้ายๆอัน ใบหญ้าน้ำแต่อันนี้มันบ่แม่นหญ้าน้ำเนาะมันมากหมัก มันอ่อนๆเด้ยอดมัน ผู้แหละบัดคนเข้าออกเบิดนี่ปล่อยมันกินจนแปลนเบิดคันนาแถวนี้เนาะ โอ้กัดกวดกวดนะ ให้นากันนี่ เข้าเป็นหมากเลยก็ว่าอย่าว่าบ่กินได้อพี่น้องกินได้งัวกันเนาะ มันกินโลดข้อยคิดว่ามันสิบ่กินแต่บิด เข้าเป็นหมากมันก็กัดกินโลด ไล่งัวไก่เข้าเติบแล้วกัน เมื่อก่อนพี่น้องมัน ช่วงนี้ก็บ่ได้นอนนาดอกเนาะข้อยก็ได้ แล้วแต่บางช่วงบางช่วงก็นอนบางช่วงก็บ่นอน แต่มื้อนี้บ่ได้นอนพี่น้อง พาเลาะเบิ่งเลาะชมบรรยากาศ เที่ยงไร่เที่ยงนายามแลงๆบรรยากาศดีๆพี่น้อง มื้อนี้สีครึมๆเนาะ สีครึมๆคือฝนสิตกนั่นแหละ ย่านแต่ฝนตกใส่เข่านั่นแหละพี่น้อง สุเพิ่นก็สิเมื่อนะเฮาก็สิเมื่อคือกันพี่น้องเดี๋ยวฝนตกหำทาง ไก่ก็จะกินอาหารเลยเซลเซล ไปเตรียมโตเมื่อก่อนว่าอีดีดีเมื่อบอกมื้อนี้ บ่ดี บ่เมื่อกะยาเนาะมื้ออื่นจังสิมาอยู่ เก้อ
จานเข่าปกหลาย
มุม เบ็ดไปอีกแล้วงัวก็ไล่เมื่อกี้นี่พี่น้องแม่เพิ่นก็ได้ไปยืนยามงัวอีกเลยเนาะ โหมันเบ็ดลงไปงัวลังโตมันก็พายุดนะ มันบ่ได้อยากเล็มมันอยากเบ็ดไปใส่ไก่เข่า มันก็ถือธงมากระทุนไปนำไปยิงงัวเนาะ พูนไปไล่ตัวมันพูดด้วย เออ สาวอันนี้ก็บุหัวออกมาผูกกึ่งปึง หมูยังออกก็ออกได้แล้วมัน พ่อมันก็เกลือไก่ ค่ำเลยเนาะเกลือไก่เกลือเป็ดก็ถึก โอ้ยมันแหงไปลุม บักโดกับอีดุยแห้งมัง งัวแล่นผ่าเข้าก็ถึก มาไปเห่าไปไล่มันเนาะ โอ้ยเสียงสนั่นหวั่นไหวอยู่สี่หาโต เห่างัวเห็นให้งัวแล่นพาเข้าก็ถึกอยู่ ไปก็สิเข้าบ้านเลยเนาะวันนี้พี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำหรับนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ในเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้องเออ แล่นไล่ไล่อยู่นี่